สวัสดีครับวันนี้พบ Superbike นะครับวันนี้ผมพาชมรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ ตัวนี้เป็น Honda CBR 500R นะครับ ปี 2019 นะครับ แล้วก็คันนี้รถ 2 มือนะครับ ลูกค้าจะซื้อไปเป็นมือที่ 3 นะครับ แล้วก็ของแต่งเนี่ยมาเต็มคันนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบคันนะครับ แล้วก็บอก เรื่องของตำหนิของรถคันนี้ด้วยนะครับ ว่ามีตำหนิตรงไหนกันบ้างนะครับ เผื่อลูกค้าต่างจังหวัดได้ดูกันแล้วก็ จะได้จบในรีวิวนี้เลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับคันนี้เปลี่ยนยางหน้าไปใหม่นะครับ เป็น Corsa นะครับ R93 นะครับ ตัวนี้ 120 70 17 นะครับ ยางก็ปี 2020 นะครับ เนื้อนุ่มนะครับ ดอกเต็มนะครับ วิ่งไปประมาณเกือบเกือบพันโลนะเส้นเนี้ย วิ่งไปแล้วเกือบเกือบพันโลนะฮะ แล้วก็จานดิสหน้าสวยนะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆ สวยปั๊ม Nissin 2 pot ขนาดใหญ่เปลี่ยนผ้าเบรกไปแล้วเป็น ของ Bendix นะครับ สีล้อสีเดิมโรงงานนะครับ มีตำหนินิดๆหน่อยๆตามร่องรอยของหินดีดทั่วไปนะครับ การใช้งานทั่วไปนะครับ แกนโช้คหน้ากระบอกโช้คหน้าสวยนะครับ สีเดิมโรงงาน แกนโช้คไม่มีตะมดตะแมวนะครับ สวยดีนะครับ ตัวนี้โหลดโช้คมานะฮะ ก็จริงๆถามว่ามันก็เหมาะกับคน ตัวที่ไม่สูงมากนะครับ ก็ถ้าคนสูงตัวใหญ่เดี๋ยวผมโหลดโช้คขึ้นให้นะครับ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างอันตรายเพราะระยะยุบตัวมันน้อยนะครับ ตัวนี้เวลาตกหลุมหนักๆเดี๋ยวมันกระแทกนะครับ สุดๆเลยมันก็ทำให้สะบัดได้นะฮะโอเคมา ไฟหน้า2ดวงนะครับ เปิดสวิตช์ขึ้นมาปุ๊บเป็นไฟ LED นะครับ ติด full system เลยนะครับ เปิดไฟสูง นะฮะแต่ที่ไฟนะครับ ก็ติดครบ ตัวนี้ไฟฉุกเฉินด้วย นี่ ปึ๊บปึ๊บแต่ลมนะครับ เรียบร้อยมา ชิวเป็นชิวแต่ง ทรง สูงนะครับ สีดำ กระจกเดิม โรงงานนะไฟเลี้ยวเดิมนะครับ มาของแต่งนั้นหมดเพียบเลยนะก็จะเป็นการมือเบรกซ้ายขวาปรับระดับได้ของ Razon นะครับ ตัวนี้ของไบเกอร์ฝาครอบของไบเกอร์นะครับ พวก ประกับซ้ายขวาก็ของไบเกอร์นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ วิ่งมาที่ 17,571 กิโลนะครับ เลขไมล์สวย เลขไมล์แท้นะครับ ถ้ามีกอไมล์ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะลูกค้า นี่อัตราสิ้นเปลืองกิโลต่อลิตรคันนี้ทำได้อยู่ที่ 23 กิโลต่อลิตร ก็ถือว่าประหยัดมากๆ ก็ตกว่ากิโลไม่ถึงบาทนะครับ ตอนนี้น้ำมัน 42 ใช่ป่ะ ตัวนี้ก็มีบอกตำแหน่งเกียร์ position N 1 2 4 5 6 นะครับวัดรอบ น้ำมันเชื้อเพลิง ความเร็วดิจิตอลแล้วก็เวลานะฮะ จับทิป A ทิป B ได้ปกตินะครับ โอเค แล้วก็ตัวถังสวยนะครับ สีถังเดิม 100% นะครับ มีติ๊กเกอร์มอกจากโรงงานอยู่ครบนะครับ ติ๊กเกอร์วันนุ่งนิ่งต่างๆนะครับ นี่สีดำด้านนะครับ มันจะสักๆอย่างนี้นะครับ สีด้านจากโรงงานนะครับ สติ๊กเกอร์สวยนะครับ รอบคันเลยนะฮะ แข้งเดิม แข้งสีเดิมไม่มีล้มแปะใด ๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น การวัดน้ำมันเครื่องของแต่งของไบเกอร์นะครับตัวนี้ก็ไบสเกอร์นะครับ ฝาปิดครอบไอ้น้ำมันเบรกหลังนะฮะตัวนี้มีเรื่องรอยของสีร้อนๆนิดหน่อย ทั่วไปนี่ถือว่าปกตินะครับ ท่อแต่ง Razon นะครับ Akrapovic ปลายคาร์บอนนะครับ ด้านหลังนี่เป็น ท้ายแต่งของ 7 Speed นะครับเป็นป้ายทะเบียนของป้ายอุทัยแล้วนะครับตอนนี้ไม่ได้ถอดป้ายออกนะครับ สามารถพับได้ตัวนี้เป็นแม่เหล็กเนาะ นี่แม่เหล็กยึดแน่นเลยปุ๊บมันก็จะดูสปอร์ตกว่าเดิมนะครับยางหลังเป็น Dunlop ติดรถนะครับยางยังเหลือเยอะนะครับไม่ได้เปลี่ยนไปให้นะครับผ้าเบรกหลังเหลือเต็มจานดินหลังสวยล้อเดิมล้อสีเดิมโรงงานแล้วก็ยางเนี่ย160 60 17นะครับ โอเคต่อมาที่ด้านนี้นะครับจะเป็นโซ่ Öhlins นะครับตัวนี้520นะครับสเตอร์เต็มสเตอร์ยังเหลือเยอะนะครับปุ้นๆเลยนะนี่ นะใช้งานยาวๆนะครับ โซ่เหยื่อเคลือบจระบีให้นะครับ แล้วก็แข้งซ้ายขวาเนี่ยสวยหมดเลยไม่มีล้มทางนี้ด้านซ้ายก็สวยนะครับ เครื่องยนต์2สูบ500 cc นะครับตัวนี้วิ่งระยะทางวันละ400โลนี่สบายผมบอกเลยนะครับก็ความเร็วก็108 up อยู่แล้วนะครับความเร็วโดยเฉลี่ย108 up อยู่แล้วบางคนก็ทำได้ถึง200นะครับอยู่ที่น้ำหนักตัวแล้วก็แรงต้านของลมนะครับ มาจะฟังเสียงเครื่องกันนิดนึง สตาร์ททีเดียวติดนะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ลั่นมากเพราะว่ามี cat racing อยู่ใต้เครื่องนะครับยังมี cat เดิมอยู่นะครับแต่เป็นท่อแต่ง ท่อก็จะไม่ลั่นมากเสียงทุ้มๆหน่อยนะครับ แล้วก็ เรื่องของ การออกรถนะครับคันนี้เงินสดนะครับ ราคาดีกว่าราคา 135,000 บาทนะครับเงินสดลดได้อีกนะครับ ฟรีค่าโอนภาษีพรบฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับไม่มีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับคันนี้ถ้าออกไฟแนนซ์นะครับลูกค้าใช้เงินออกรถอยู่ที่ 4,900 บาทนะครับเป็นโปรนะครับ 4,900 บาทจบเลยนะครับแล้วก็ ผ่อนอยู่ที่ 3,000 นิดๆเนี่ยประมาณ 3,100 5 ปีนะครับถ้าอยากผ่อนสั้นหน่อย4 ปีก็ประมาณ 3,600 กว่าๆ 3,700 แล้วกันก็ 3,600 ปลายๆนะฮะเดี๋ยวผมลอง test drive ลองขี่ให้ดูหนึ่งรอบนะครับ ส่วนสูง173นะ แล้วตัวนี้โหลดมาแล้วด้วยโหลด1นิ้ว จะเห็นว่าแกนโช้คด้านนี้มันจะขึ้นมา1นิ้วเนี่ยฮะโหลดไป ผมว่าเดิมๆมันดูใหญ่และสูงดีนะตรงนี้มันจะหน้ามันจะทิ่มไปนิดนึง แต่ถ้าคนชอบก็โอเค แต่ว่าเรื่องเวลาตกหลุมอะไรเงี้ยต้องระวังถ้าคนขี่รถไม่แรงก็ไม่มีปัญหาอะไร การมือเบรกปรับระดับได้7ระดับเลยนะ เดินเบาได้สบายนะครับ น้ำมันจะหมดนะเนี่ย เดี๋ยวนะ รถดับนะครับ โอเค เนี่ยท่อมันอั้นมันยิงปักปังปังปังเนี่ย เพราะว่ามีแคทอยู่ โอเคครับคันนี้ก็ เครื่องยนต์นะครับสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวผมโหลดโช้คหน้าขึ้นให้ดีกว่าผมว่ามันเตี้ยไปหน่อยนิดนึงนะฮะแล้วก็ คันนี้นะครับลูกค้าหาอยู่เยอะมากนะครับทักมาเยอะมากทรงสปอร์ตเนี่ยขายดีนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงราคาร้านอื่นก็140,000 150,000มีแน่นอนนะครับมีแน่นอนวันนี้135,000นะครับเรื่องของเงินสดลดได้อีกนะครับแล้วก็จัดไฟแนนซ์ก็ออกรถแค่ 4-5 พันเองแล้วก็ผ่อนแค่ 3,000 กว่า เอาว่า CB 150 ออกจากศูนย์มือหนึ่งผ่อน 4,000 กว่าแล้วกันแค่150นะนี่500นะก็คิดดูเอาแล้วกันนะครับผ่อนแพงกว่าเวฟ125นิดเดียวเองนะครับลูกค้าเพิ่มเงินจากเวฟ125ประมาณ 400-500 เวฟ125น่าจะผ่อนประมาณ 2,600 2,700นะครับเพิ่มเงินประมาณ 400-500 นะ 500-600 ก็โอเคก็ได้รถไซส์ใหญ่นะครับน่าใช้โอเควันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ